ขอบคุณมากพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้น้องตั้งใจเรียน
ขอบคุณ ขอบคุณมากพี่
ตั้งใจเรียนรู้ไหมเนี่ยสวัสดีครับผมวันนี้ก็เราก็ทำการพ่นสีโครงนะครับเก็บอย่างนี้เลย นะดู อย่างไง เริ่มเงาขึ้นมายัง
เงาพี่
เริ่มเงายัง
เงาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ใส่อะไรเดี๋ยวเราก็นั่นทีหลังนะครับผมตอนนี้ก็ล้อสีแห้งสีแห้งยากจัด ยังเยิ้มๆอยู่เลยนะครับนะ ดูดีขึ้นมาประมาณ 1% แล้ววะ <laughs> สีชมพูเริ่มหายไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็เราอาจจะทิ้งร่องรอยไว้หน่อยของสีชมพูนะครับผมให้น้องเข้าไปนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปใส่อะไรกันนะครับ แล้วครับผมเราก็เตรียมอะไรรอแล้วนะตอนนี้ก็แบบสีโครงแห้งแล้วเดี๋ยวเตรียมมาออกกันเลยนี่ก็จะมีชุดสีนะครับ ชุดสี สีน้ำเงิน แปะลายเวฟ125นี่ น้องเขาแบบอยากโตไปเป็น125ไงนะอันนี้ก็ชุดสีชิ้นดำมี แล้วก็มีโช้คนะครับนี่ โช้คคู่หนึ่งเป็นสีแดงแก้วนะสูง280แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายทั่วไปนะครับอะไรทั่วไปแล้วก็สวยงามเบาะล้อแค่นี้นะครับมาดูกันว่าความสวยจะออกมาขนาดไหนนะครับผมไปประกอบกันเลย เอาละครับผมอะไรแล้วก็มีไม่มากนะครับผมมีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวเรามาดูความสวยเลยนะครับผมแล้วก็เริ่มจากการถอดอาร์มก่อนเลยนะครับผมเริ่มถอดอะไรเดิมออกแล้วครับผมใส่อะไรใหม่เข้าไปนะครับผมเราก็ใช้เป็นอาร์มยืดนะครับผมเพื่อทรงเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็ใส่โช้คนะทิวสั่งโช้คมานะครับผมประมาณ280มิลหรือยังไงเนี่ยครับผมโอ้โหดูเหมือนมันเตี้ยไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวต่อโช้คมาใส่นะครับผมแล้วปล่อยมันก่อนเราก็เริ่มจากการใส่ไฟท้ายกันเลยนะครับผมนี่ใส่เข้าไปใส่บังโคลนท้ายชิ้นดำนะครับดูอย่างเดียวนะครับผมไม่ดราม่านะครับผมแล้วแต่งแบบตามสไตล์ของเรานะครับผมนี่สุดยอดเป็นไงแล้วครับผมนี่แล้วก็เริ่มใส่ยางใส่ล้อนะครับเราใช้เป็นล้อสีน้ำเงินนะครับอยากจะบอกว่ารถคันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเองหมดทุกอย่างนะครับผมซื้อมาเองหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนี่แล้วก็ประกอบชุดหน้านะครับชุดบังโคลนอะไรนะครับผมดูทรงดูเซิงนะครับชมไม่ทิวอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับพอเราก็เริ่มใส่ชิ้นข้างแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเพื่อดูทรงดูเซิงโอ้โหโคตรเท่ครับน้องๆนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับพอเราก็โหลดโช้คหน้าด้วยนะครับผมโหลดแบบโหลดบ้านๆนะโหลดแบบไขขึ้นไปเลยครับผมจับอย่างงูจับนี่นะครับผมต่อไปก็เป็นการใส่คันเกียร์นะครับทุกคนคันเกียร์แล้วก็เปลี่ยนนะครับผมนี่ถึงทำการประกอบแล้วนะครับผมนี่ก็รื้ออีกครั้งนะครับผมทรงได้แล้วต่อไปแล้วก็ใส่เบาะนะครับผมนี่น้องโอ๊คเขาก็มาช่วยด้วยนะครับผมคือโช้คหน้าเราไม่ได้ตัดแกนนะครับเราก็ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วโคตรเลี่ยมเลยครับผมเป็นไงไปดูกันนะครับผมความสวยขนาดไหนไอ้ตรงที่ค้ำท่อครับไอ้ตรงที่ล้างท่อครับเราใช้เหล็กรูทำไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราซื้อเหล็กโค้งมาใส่ให้น้องเขานะครับผมเป็นไงล่ะครับผมสุดยอด
นะครับ ผม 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 ทำ รับ ผม รับ ผม แล้ว ผม ผม
พี่ๆนึกสภาพตอนแรกๆนะครับตอนนี้เขาเป็นสีชมพูสีแดงอยู่นะครับผมและมาดูตอนนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงไปให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเราเน้นเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับโช้คสีแดงตัดนะครับผม
ผม
ก็รถก็เสร็จแล้วครับหลังจากเราทำมา1 วัน ดูสภาพรอบนะครับโอเค เป็นไงครับผมสภาพรอบสวยหรือเปล่านะ ก็ดูดิครับก็ เก็บพองาม ถึงไม่ ได้แบบว่าเลิศหรูอลังการมากเท่าไหร่นะครับแต่เก็บพองามเราจำภาพคันสีชมพูคันสีแดงนะสีแดงแล้วก็มาเป็นสีชมพูนะได้ไหมมา อ่ะ
ค่ะสีแดงเฟรมเก่าๆเลยเก่าๆเลยเดี๋ยวขึ้นรูปไว้
ที่ยายน้องเขา ยายน้องเขาไม่ให้พ่นเป็นสีชมพู จากสีชมพูจากคลิปนู้นกลายเป็นคลิปนี้ครับ
คันนี้
คันนี้
ดูดีขึ้นไหม
ดูดีขึ้นไหมดูดีพิมพ์หนึ่งนะครับ ดูดีก็พิมพ์มา ก็มาเดี๋ยวความถามความในใจน้องเขาดีกว่า
ถามความในใจดีกว่า
ว่ารู้สึกยังไง
โอ๊ค
น้องโอ๊ค
ครับผม
รู้สึกไง
รู้สึก
ที่แบบได้รถคันนี้มันแบบมันต่างจากคันเดิมไหม
ดีใจมากครับ มากครับต่างกันมากเลยครับ
ต่างกันมากและดีใจไหม
ดีใจมากครับพี่ มันดีใจมากครับผมพูดไม่ออก
พูดไม่ออก
ฮะ
ผมพูดไม่ออกมันดีใจมากครับพี่
นะน้องแบบดีใจ
จะตื้นตัน ไหนลองคล่อมนี่ลองคล่อ
ลองคอมดิ
มนี้เหมาะไหม เข้าปะ แต่งไปอ่ะเป็นเด็กดี
ผมไม่
กระจกอ่ะ กระจกใช่ไหม
ครับผม
ตามกฎหมายก็ต้องมีใช่ไหมแต่เราเป็นสายทรงซิ่งไง
ครับ แต่ไม่ต้องใส่ใช่ไหมพี่
เอาวัยรุ่นเอ้า
โอเคครับพี่
ไม่ใส่แต่ขี่ให้มันปลอดภัยอ่ะ
ดูซ้ายดูขวา
ดูซ้ายดูขวาก่อนเดี๋ยวเขาจะมีบอกว่าเฮ้ยเนาะทำไมไม่ใส่กระจกให้น้องอะไรอย่างงี้ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ครับพี่ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้นะครับผมก็ตามนั้นเดี๋ยวน้องก็จะไม่ใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของเขา เราทำให้แค่นี้แล้วนะครับ นะ ทำให้แค่นี้ก็สุดๆแล้วนะเป็นไงน้อง
ผมเท่มากเลยพี่
เท่ปะ
เท่พี่
ชอบไหม
ชอบมากเลยพี่
แล้วเป็นเด็กดีไหม
เป็น
เป็นเด็กดีอยู่แล้วไอ้น้องคนนี้
ดูแลรักษาดีๆ
ครับผมครับ
มันเป็นเด็กดีอยู่แล้ว
ผมขอบคุณพี่ทิวมากที่แต่งให้ผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่พิมพ์มาแต่งให้ผมแล้วผมขอบคุณมากพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้น้องตั้งใจเรียน
ขอบ คุณมากพี่
ตั้งใจเรียนรู้ไหมเนี่ย
ขอบคุณมาก
ตั้งใจเรียนไม่เป็นไร
ขอบคุณมากพี่ ไม่เป็นไรพี่ผมขอบคุณมากพี่
นี่ เดี๋ยววันแรกน้องจำวันแรกได้ไหม
ครับผมพี่
วันแรกที่น้องมาขอติ๊กเกอร์พี่ใช่ไหม
ครับพี่
นี่
ได้ไหม ไม่ได้ไปลพบุรีหมดทุกเจ้า
ยินดี เป็นไง นี่ สวยปะ
ครับพี่
ยินดีเข้าแก๊งถะโหล่โถ่ดากให้น้อง
ขอบคุณมากพี่
แล้วก็ต้องดูแลรักษานะรู้เปล่า
ขอบคุณมากพี่
ดูแลรักษาแล้วเป็นเด็กดีแค่นั้นแหละน้อง
ดูแลรักษาดีๆกว่าเราจะได้มาเห็นป่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
พี่ก็ทำทั้งวันดูเป็นไงประกอบกันเหนื่อยขนาดไหนขออย่างเดียวเป็นเด็กดีของผมครับ
เป็นเด็กดี
โอเคน้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะคลิปต่อไปเราจะไปแต่งรถอะไรอีกหรือจะไปทำอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
125เลย